สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีกับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ อีกครั้งอีกคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำเตือนของช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่มีไลน์แอปนะครับ ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลในสงสลากกินแบ่ง นะครับ รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา ประจำวันที่ห้านะครับผมประจำวันที่ห้า วันพุธที่ห้านะครับก่อนที่จะเป็นพุธที่ห้าครับมาดูวันที่สามกันล่าสุดผมเพิ่งลงตอนบ่ายๆนะครับ ผลที่ออกครับสี่ สอง หก หก เจ็ด หนึ่งนะครับ <coughs> ดับยังถือว่าสุดยอดเหมือนเดิม เด่นโบเบนะครับผมมาดูกันที่ดับก่อนครับดับหลักละสองตัวนะครับยกเว้นหลักร้อยนะครับที่ดับไปสามตัว ครับ ดับหลักพันนะครับดับแปดกับเก้าออกเลขหกนะครับตัวนี้เลยนะครับ นี่ หลักร้อยหก เจ็ดแปด หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ ออกเลขหก หลักสิบครับดับสี่กับห้าออกเลขเจ็ด นี่ หลักหน่วยครับดับเจ็ดกับแปดออกเลขหนึ่งนะครับ นี่สลับกันนะครับ <coughs> ตัวเด่น มาตัวเดียวครับผม มาแบบรีบๆนะครับอ่ะ ดูกันต่อนะครับ วันพุธนะครับ <coughs> หกหกเจ็ดหนึ่ง ดับก่อนนะครับ ห้ากับหกนะครับ ดับหลักร้อยหลุดไปสองตัว ห้า สี่ ห้าและหก หลักสิบ ศูนย์หนึ่ง หลักหน่วย ศูนย์หนึ่ง วันที่วันที่เจ็ดเนี่ยดับกระจายกันนะครับ มีต่ำแล้วก็ไปเลขสูงขึ้น ตัวเด่นยากนะครับตอนนี้ แต่พอเข้ามาก็มาเยอะนะครับ แปด สอง เจ็ด แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด สองหก สองเจ็ดและหกเจ็ด แปด สองหก แปด สองเจ็ด แปดหกเจ็ด ไอ้หน่อย หก สองเจ็ดครับ แปดครับเด่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับรอรับชมรับฟังคลิปต่อไปนะครับใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับสวัสดีครับ